สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาในคลิปนี้จะเป็นการต่อคณิตจากคราวที่แล้วครับ คราวที่แล้วครูได้สอนนักเรียนเกี่ยวกับอนุกรมเนาะ ทุกคนฟังคลิปคำแนะนำอนุกรมเสร็จ จากนั้นมองไปที่ใต้คอมเมนต์จะมีคลิปแปะไว้ สิบเอ็ด คลิป ทุกคนไปเรียนให้ครบจะได้แนวข้อสอบ และแนวทางในการเตรียมตัวสอบอนุกรม มาในวันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปครับที่มีความสำคัญกับนักเรียนครับ เป็นหัวข้อ Operation และแน่นอนนักเรียนไม่ต้องกังวลครูจะอธิบาย และติวนักเรียนจนครบทุกเรื่องในคณิตศาสตร์สำหรับวันนี้เป็นหัวข้อ Operation ซึ่ง Operation นั้นออกสอบในภาคกแน่นอนทั้ง สาม สนามเลยครับ กกพ กกทม และก็กกศน เนาะนักเรียนเจอแน่นอนครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะอ่านอะไรแล้วไม่เจอ เตรียมตัวไว้ได้ใช้แน่นอน ก่อนจะเริ่มเรียนครับ มาอธิบายตรงนี้นิดนึง นักเรียนครับ ณ ขณะนี้ครูทำ playlist ติวสอบภาคกสามสนามไว้ให้นักเรียนแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคลิปติวภาคกสามสนาม กกพ กกทม และก็กกศน ทุกคนสามารถเข้าไปฟังคำแนะนำทั้งหมดแล้วดูที่ใต้คอมเมนต์ของแต่ละคลิปจะแปะคลิปติวไว้ให้นักเรียน เคลียร์นะครับ ดังนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียน ก่อนอื่นถ้านักเรียนหาช่องครูไม่เจอให้นักเรียน search อาจารย์ศักดิ์ชัยครับ อาจารย์ศักดิ์ชัยเกิดพิทักษ์ก็ได้ ในช่อง search ของ YouTube จากนั้นให้นักเรียนมองไปที่ playlist นักเรียนกดครับ คลิกกดตรงนี้นะ มันจะเจอหมวดหมู่ที่ครูเตรียมไว้ให้ ซึ่งหมวดหมู่ของการสอบภาคกสามสนามนักเรียนเข้ามาดูตรงนี้ก็ได้ครับ ครูมาทำให้ใหม่ตรงนี้ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้คลิปที่ครูแปะไว้ ไล่ลำดับตามที่ครูสอนนักเรียนจะได้ทุกอย่าง ตอนนี้ครูแปะอะไรไว้ให้บ้าง กฎหมายเรียบร้อยแล้วเนาะ เคลียร์แล้วนะครับ กฎหมายครูแปะคลิปติวไว้ให้แล้ว เคลียร์อะไรครับ อังกฤษเนาะ ครูแปะคลิปติวไว้ให้แล้ว เคลียร์ ภาษาไทย ครูแปะคลิปติวไว้ให้แล้ว เคลียร์ ณ ขณะนี้ครูกำลังจะติวคณิตครั้งที่สอง ครั้งแรกเป็นอะไรครับ เป็นอนุกรม ครั้งที่สองเป็น โอเปอเรชัน ดังนั้นติดตามไปเรื่อยๆ และทั้งหมดครับที่นักเรียนต้องการจะเรียนเนี่ยครับ มันอยู่ตรงนี้ ครูขออ้อมนิดนึงครับ playlist นี้เข้าไปดูนะครับ ครูสอนไปทุกอย่างและนักเรียนจะเตรียมตัวได้อย่างง่ายๆ ส่วนภาคขอเดี๋ยวครูมาจัดให้อีก ดังนั้น ปีนี้ครับเรียนทำตัวเองให้ได้คะแนนมากๆ จะได้บรรจุนะครับ ครูเคลียร์ไว้ทุกอย่างแล้วเนาะ ดังนั้นอย่าลืม playlist นี้ครับ นักเรียนกดเข้ามาที่ playlist แล้วก็ไปมองที่ playlist กดเข้าไปตรงนี้ แล้วไปมองที่ playlist ภาคกสามสนาม นักเรียนจะได้ทุกอย่างที่ต้องการ ไม่งงเนาะ คราวนี้มาเริ่มกันครับ หลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าอนุกรมออกกี่ข้อ แน่นอนเนี่ยอนุกรมอ่ะในกพ ในกทม ออกห้าข้อ แต่ในกศนจะมากกว่าห้าข้อครับ นักเรียนสามารถทำคะแนนได้ เพราะว่ากศนมันไม่มีวิชากฎหมาย และก็ไม่มีวิชาอังกฤษเนาะ มีแค่คณิตกับไทย ดังนั้น อะไรที่ออกสอบในกพ กศนจะออกเยอะยิ่งกว่า เคลียร์ทุกประเด็นนะครับ แต่นักเรียนจำไว้ทุกๆคะแนนมีความหมาย มีผลต่อการสอบผ่านทั้งนั้น มีคนตกข้อเดียวก็มีเยอะแยะ นักเรียนรู้อยู่แล้ว ในกลุ่มเราเนี่ยครับ นักเรียนพลาดแค่นิดเดียวน่าเสียดาย เพราะว่าการพลาดนิดเดียว ถ้าเราไม่พลาดเราอาจจะไปถึงราชการแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นทุกข้อมีความหมายเนาะ มาดูที่อนุกรมครูจัดไปแล้วนะครับ ผ่าน อย่าลืมไปย้อนดูใน playlist นี้นะครับ ต่อมาวันนี้เป็นหัวข้อ operation ตรงนี้นะครับนักเรียน operation โดยปกติกพกทมใช่ไหมครับ ก็จะออกเท่ากันนั่นแหละหนึ่งข้อนักเรียนบอกโอ้โหหนึ่งข้อไม่มีค่าหนึ่งข้อมีค่านะครับ มีผลต่อคะแนน ดังนั้นเตรียมตัวไว้หนึ่งข้อก็มีความหมาย และบอกเลยว่า operation เป็นหนึ่งข้อที่ง่ายๆ ให้นักเรียนเก็บคะแนนแล้วก็สอบผ่านได้สบายๆ ดังนั้นใครที่ตกเพียงหนึ่งข้อมอง operation ไว้ มันจะช่วยนักเรียนสอบผ่านได้ เคลียร์นะครับ ต่อมากศนละครูแน่นอน อะไรที่ออกสอบในกพกทมกศนจะออกยิ่งกว่า เพราะว่ากศนนั้นมีแค่คณิตกับไทย ดังนั้น operation ของกศนจะออกเยอะเช่นกัน เตรียมตัวไว้นักเรียนได้ใช้หนึ่งข้อในกพกทมก็มีความหมายสำหรับการสอบผ่านของนักเรียน และในกศนจะออกหลายข้อ ใครลงสอบกศนก็จะมีค่าต่อการสอบผ่าน และยิ่งได้คะแนนมากๆ กศนเอาไปรวมแล้วนักเรียนได้บัญชีบนๆได้สอบผ่านได้บรรจุเร็ว เห็นภาพมากขึ้นเนาะ ดังนั้นทุกๆคะแนนมีความหมายครับเรียน ไม่ไม่ต้องมองว่ามันกี่คะแนนเราติวทั้งหมดนะครับ อ่ะมาดูกันหน้าตาของ operation หน้าตาเป็นอย่างไรครับ หน้าตา operation เป็นแบบนี้ ใครไม่เคยทำมาก่อน ใครไม่เคยสอบมาก่อน ก็จะไม่รู้ครูมาให้ดูอย่างเล่นๆ ยกตัวอย่างเช่น สาม ดอกจันสองเท่ากับเก้า สี่ สอง ดอกจันสี่เท่ากับยี่สิบสอง ห้า ดอกจันสามเท่ากับ question mark เขาต้องการถามว่า question mark เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ โดยมี choice ให้นักเรียนกา หลายๆคนถ้าไม่เคยติวหรือไม่เคยเรียนมาก่อนก็จะคิดว่าดอกจันคือการคูณเนาะ แต่จริงๆดอกจันไม่ใช่การคูณครับ ไม่ใช่นะ คูณเน้นอีกที ดอกจันไม่ใช่การคูณ แต่ดอกจันหมายถึงการกระทำครับ อาจจะเป็นการบวกลบคูณหารคล้ายๆเกณฑ์ยี่สิบสี่ครับ ให้ได้ตัวเลขนั้นๆ แล้วก็เอาตัวเลขนั้นๆมาหาความสัมพันธ์ในการหา question mark หลายๆคนบอกโอ้ครูผมไม่ค่อยเข้าใจ เดี๋ยวนักเรียนไปติวแล้วจะเข้าใจ ครูพูดให้ฟังเบื้องต้นเนาะว่าหน้าตามันอะเป็นแบบเนี้ย พูดให้ฟังเบื้องต้นหน้าตามันแบบเนี้ยนะ ใครไม่เคยเรียนมาก่อนหรือไม่เคยอ่านมาก่อนก็จะเสียคะแนนไปง่ายๆ เพราะว่าคิดว่ามันเป็นการคูณ คูณยังไงก็ไม่ได้คำตอบ เพราะมันไม่ใช่การคูณนักเรียน มันคือการกระทำกันของตัวเลขครับ กระทำในที่นี้แปลว่ามันเป็นไปได้ทั้งบวกลบคูณหาร แล้วแต่นักเรียนต้องทำออกมา พอนักเรียนทำออกมานักเรียนจะรู้ว่าความสัมพันธ์มันคืออะไร แล้วก็เอาความสัมพันธ์นั้นมาหาคำตอบสุดท้าย หลายๆคนกังวลไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวนักเรียนมาเรียนกับครูจะเข้าใจ โอเปอเรชัน และหลักการทำแบบชัดเจนที่สุด ครูสอน โอเปอเรชัน ไว้ทั้งสาม part เดี๋ยวนักเรียนมาดูครับ part แรกตอนที่หนึ่งครูสอนทักษะพื้นฐานและหลักการทำ โอเปอเรชัน ครับ หลายๆคนไม่เคยรู้ โอเปอเรชัน มาก่อน ครูจะทั้งรีวิวและเอาข้อสอบมาให้ดูว่าหน้าตาของ โอเปอเรชัน มันเป็นแบบไหน หลักการทำมันคือยังไง ต่อมาครับ ในคลิปที่สองครับ ครูจะสอนเทคนิคครับ คือนักเรียนต้องทราบว่า โอเปอเรชัน มันคล้ายๆกับอะไรครับ คล้ายๆกับอนุกรม มันเป็นการเดาตัวเลข แต่มันก็พอมีเทคนิคที่จะทำให้เราทำได้เร็วขึ้น เร็วขึ้น ได้คำตอบเร็วขึ้น ถูกต้อง และก็ได้คะแนนดีๆ ดังนั้น นักเรียนเรียนครั้งที่หนึ่ง นักเรียนจะรู้ว่า เออ โอเปอเรชัน มันคิดยังไง นักเรียนเรียนที่สอง นักเรียนจะรู้ว่าเทคนิคการคิดที่ทำให้ โอเปอเรชัน มันเดาได้ง่ายขึ้น ต้องทำยังไง พอนักเรียนเรียนสอง part นักเรียนจะเข้าใจลึกซึ้ง ไปต่อด้วย part สาม นี่คือข้อสอบกพของจริง ครูย้ำว่าของจริงนะ จากสำนักงานกพที่ออกสอบในสนาม ซึ่งนักเรียนจำมาครูเอามาเฉลยให้ดู พอนักเรียนดู สาม สี่ นักเรียนก็จะเห็นภาพว่า อ๋อ โอเปอเรชัน มันหน้าตาแบบนี้ เวลาทำข้อสอบจริงก็เป็นแบบนี้ นักเรียนก็จะรู้หลักการทำ จากนั้นเป็นต้นไปนักเรียนจะทำข้อสอบ โอเปอเรชัน ได้ เคลียร์นะ ดังนั้นนักเรียนติดตามคลิปครูให้จบทั้งตอนที่หนึ่ง ตอนที่สอง ตอนที่สาม และตอนที่สี่ ตั้งใจเรียนครับ เรียนไปจดไปฝึกเขียนไปนักเรียนจะคล่อง คลิปติวทั้งหมดอยู่ที่ตรงคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะ มองไปที่ใต้คอมเมนต์ครับ มองไปที่ใต้คลิปเนี้ย มันจะมีคอมเมนต์อยู่ นักเรียนรู้จักคอมเมนต์อยู่แล้วเนาะ ที่เรียนกดขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะให้ครูเนี่ยครับ ตรงใต้คอมเมนต์นะ ครูจะแปะคลิปไว้สี่คลิปตามสารบัญนี้เลย ดังนั้นมองไปที่ใต้คลิปนี้ นักเรียนก็จะเรียนได้ทั้งหมด เคลียร์นะครับ วันนี้จบอนุกรม นักเรียนมีแค่สี่ตอนเรียนให้จบ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต่อด้วยเรื่องอื่นๆต่อไป ครูจะสอนจนครบทุกเรื่อง มีเรื่องอะไรบ้างครู ตามนี้ครับ ครูจะไล่สอนทั้งหมดเลย และแปะคลิปให้นักเรียนเรียนได้โดยง่าย พอจบนี้เราต่อด้วยอะไรครับ ต่อด้วยภาคขอเนาะ หวังว่าครูจะส่งให้นักเรียนหลายๆคนผ่านทั้งกกพ กกทม และก็ได้บรรจุราชการภาค ได้สอบผ่านภาคขอและบรรจุข้าราชการกศนด้วย และกทมนักเรียนก็มีลุ้น ดังนั้นติดตามครูไว้ครับเนี่ย รับรองทุกๆคลิปจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนครับ